สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่พัทยานะ วันนี้เราแวะมากินข้าวกันนะ อยู่ที่ร้านครัว <laughs> ครัวเจตุ้มนะจ๊ะ ครัวเจตุ้มเทพประสิทธิ์ค่ะ เขาว่ามันเด็ดมันดังมันอร่อย เดี๋ยวเราจะสั่งอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูเลยนะ เรามากันแค่2คนอาจจะสั่งน้อยหน่อยนะจ๊ะ ยำทะเลนะจ๊ะ เน้นเห็ดจ้ะ เน้นเห็ด เน้นเห็ด เพราะว่าเราชอบกินเห็ดจ้า ต่อด้วยหอยเชลล์นะจ๊ะ มีกระเทียมแน่นวันนี้ปากเหม็นกันไปเลยจ้า มาอีกหนึ่งละจ้า ปูนิ่มทอดกระเทียม อุ้ยอันนี้น่ากินมาก กระเทียมเหลืองหอมแบบ ไม่ไหวแล้ว ขอตัวไปกินก่อนนะจ๊ะ ระหว่างรอคนกินนะคะ เราก็จะลองข้าวรอค่ะ ทะเลสีดำ ทำให้ฉันกลัว อาจจะไม่เธออายเหรอ เธอคนมองยินด้วยอ่ะ อาย เธอเขารู้ด้วยว่ายินรู้แล้วอะ ทำให้ฉัน
และตอนนี้นะคะเราก็กำลังเดินทางไปที่พักของเราแล้วนะ เราจะไปพักที่ไหนไปดูกันเลย
MOVENPICK ตึกสูงมากเลยอ่ะ ที่พักห้องพักสำหรับคืนนี้ของเรา นี่ มีอ่างอาบน้ำด้วย นี่ ไปดูวิวกันดีกว่า ไปดูวิวกันดีกว่า โอ้ ฟ้าสวยมากเลยเมฆตรงนั้น ข้างล่างนะคะก็จะเป็น สระน้ำ มีสระน้ำเด็กด้วย เดี๋ยวตอนเย็นเราจะไปดูกันนะ เราจะไปพายเรือกัน ก็ไปถ่ายรูปกัน เอ๊ะ แอบซูมเห็นกระจกนะ ที่นี่นะคะก็จะมีบุฟเฟ่ช็อกโกแลตตอนเวลา 4 โมงถึง 5 โมงนะ อันนี้เขาจัดไว้ให้แล้ว แต่ปกติแล้วถ้าเป็นแบบไม่ใช่ช่วงโควิดเขาก็จะให้เราตักแบบบุฟเฟ่เลยจ้า แต่อันนี้เราก็หยิบได้ไม่อั้นเลยนะ เป็นหน้าชายหาดของ MOVENPICK นี่ก็จะมีศาลา มีกระจกที่แบบ เลิศเลิศไว้ให้ใช้ฟรีถ่ายรูปฟรีทำคอนเทนต์ฟรีจ้า แล้วก็มี เรือพายยักษ์เขาเรียกเรืออะไรอย่างเงี้ยให้เล่นแล้วก็แบบยืนๆก็มีนะ แบบยืน ไทย มาแล้วจ้ากินอีกสักหน่อย ถ้ามาถึงพัทยาเราไม่ได้กิน After Yum นี่แบบรู้สึกว่ามาไม่ถึงเลยจ้า รอนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะเอากลับไปกินที่โรงแรมกัน คนเยอะมาก นี่นะ After Yum มาแล้ว เราเอามากินกันที่ห้องแล้วนะจ๊ะ อันนี้คอหมูทอด อร่อยมากคือแบบดูน่ากินมาก แล้วก็กินไปแล้วอร่อยอยู่ และอันนี้คือที่สุดในดวงใจ คือกระเทียมทอดเราขอซื้อเขาเพิ่มมานะกระปุกละ20 บาท อันนี้จ้ายำแซลมอน แล้วก็อันนี้กุ้งแก้วของเขากินที่ไหนก็ไม่เหมือนเลยจริงๆ อร่อยมาก กินคู่กับน้ำจิ้มแบบน้ำจิ้มเขาก็เด็ดมาก มีทั้งแบบสองอย่างหวานกับเผ็ด แล้วก็กินกับกระเทียมโทนคือดีดีไม่ไหวขอตัวไปกินก่อนนะจ๊ะ นี่ก่อนเลยแซลมอนขอชิมน้ำก่อนนะ ก็เปรี้ยวแล้วนะ แต่เขาให้มะนาวมาอีกเราชอบเปรี้ยวอ่ะใส่ได้ไหม บีบไปสักซีกหนึ่ง เราชอบแบบความหอมมะนาว เราจะชิมให้ดูนะจ๊ะ มากินกับหอมด้วย เลิศ ดี ขอกินคอหมูก่อน ที่ขาดไม่ได้เลยนะ ขาดไม่ได้จริงๆ นี่อร่อยมาก อร่อยมากขอบอก นี่จ้า กุ้ง เราขออนุญาตใช้มือนะ เราล้างมือแล้ว น่ากินมาก เราจะจิ้มกับน้ำจิ้มนี้ เราจิ้มน้ำจิ้มนี้นะ ใช่เลย อุ้ยหอมกระเทียมด้วย ดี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  ฟิน ขออนุญาตไปกินก่อนนะ บ๊ายบาย
นี่นะคะเป็นอาหารเช้าที่โรงแรม สิ่งแรกที่เดินเข้ามาเจอคือแบบว้าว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 เบเกอรี่คือแบบน่ากินมากจ้า น่ากินมาก ดูสิโหครัวซองแบบ ปังๆไม่ไหว มีสลัดด้วยนะจ๊ะ น่ากินทุกอย่างเลย ไข่มีหลากหลายให้เลือกนะจ๊ะ โหเบคอน ชอบเบคอนกรอบๆมากเลยเนี่ย คืออันนี้น่ารักมากเป็นของแบบเด็กให้เด็กมาตาก ก็เป็นพวกแบบของทอดๆนะคะ นี่อะไร มีอาหารทุกสัญชาตินะคะ โอ้ดีแบบว้าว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 อีกอันหนึ่งน่าจะเป็นซาลาเปา เราก็ อ๋อ อยากกินไปหมดเลย นี่เป็นก๋วยเตี๋ยวนะจ๊ะแล้วก็มีเหมือนแบบข้าวแกงอ่ะ แบบดี นี่นะแบบข้าวแกงก็มีน่ากินมาก อันนี้อะไรอ่ะ
ไก่ผัดซอสพริกไทยดำ
ว้าวขอบคุณค่ะ ข้าวผัดนะจ๊ะแล้วก็ผัดผักนะจ๊ะ แต่เราไม่กินกินก๋วยเตี๋ยว กินก๋วยเตี๋ยวกันนะ ว้าวมีแบบอาหารสำหรับคนรักสุขภาพนะจ๊ะ ก็มีแบบเตะ ว้าว ใช้นมดัชมิล แล้วก็ผลไม้ มีน้ำผลไม้เป็นขวดๆอย่างนี้เลยน่ารักมากนี่น้ำส้ม นี่น้ำสับปะรด แล้วก็ ฟู้ด ครับ นี่นะมีไอติมด้วย มีรสสตรอเบอรี่ช็อกโกแลตแล้วก็วานิลานะให้ตัก
เช็คเอาท์ออกจากโรงแรมแล้วเราก็จะไปกินข้าวกันที่หมึกหอมเกยตื้นนะ ไปกันเลย
ตอนนี้นะเราก็มาอยู่กันที่หมึกหอมเกยตื้นแล้วนะที่พัทยานะมาพัทยาก็ต้องมาลองเนาะก็จะมีที่เป็นนั่งบาร์แบบนี้ ภาพบรรยากาศร้านนะอันนี้ก็จะเป็นแบบบอ พวกปลากุ้งหมึกอะไรอย่างนี้ นี่ก็คนเยอะมากเลยมีคิวด้วยนะ ดูสิ คนอย่างเยอะเดี๋ยวเราลองมาชิมกันนะแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูว่าจะเป็นยังไงหมึกแล้วจ้าได้เลือกหมึกมาเลย เราก็สดกันให้สดๆอู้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  อืมอืมอืม โซนที่ แล้วนะ
250 ครับ
โอเคโอเคค่ะ
เป็นซาซิ
ทำปลาหมึกสดๆเลยจ้า
อืม
อะไรหรอ
น้องจะดื้อนิดนึง
มันยังไม่ตายอีกเหรอพี่อุ้ยมันยังกระดิกอยู่เลย
มันโบกมือทักทายเลยไหม
<laughs>
สำหรับเมนูที่เรากินนะก็จะมีหมึกหอมซาซิมินะ แล้วก็หอยมะระจ้า แล้วก็อีกอันนึงเป็นปลาของปลาไทยนะ ปลาสระจ้า สำหรับความรู้สึกของเรานะ ก็โอเคมันเป็นของสด เพราะเขาขายความสดเนาะ มันก็จะเป็นของอะไรแปลกๆใหม่ๆ อยากให้ทุกคนมาลองกันนะ ก็มาลองกันเลยจ้า จบทริปพัทยากับยินแล้วนะจ้า ไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ยินด้วยนะ เป็นกำลังใจให้ด้วยจ้า